สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ก็มาเช็คพลังงานในทุกๆวันเหมือนเดิมเลยนะคะ ดูสิว่าไพ่อยากจะบอกอะไร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อัปเดตในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะคะ ในพรุ่งนี้ในวินาทีต่อไปนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะ มันมีเรื่องราวที่เราไม่คาดคิดคาดฝันที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกๆการ support เช่นเดิมนะคะกำลังใจนะคะ การกดไลค์กดติดตามนะคะ FC ทุกท่านเลยนะคะ กดกระดิ่งกดแชร์ Super Thanks คอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามารับพลังใจกำลังใจดีๆในทุกๆวัน ขอเป็นสื่อกลาง guideline ให้กับทุกๆคนนะคะ ทุกๆวันเช่นกันค่ะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อยากเปิดไพ่ส่วนตัวรับถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ ท่านใดอยากที่จะเปิดไพ่ส่วนตัวปรึกษาทุกปัญหาของชีวิตก็ add ไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เปิดรอบนี้ FC เข้ามาเยอะมากๆจริงๆนะคะ จากท่านที่รอคอยมานานแสนนานนะคะ ก็เปิดแล้วนะคะ ทำสมาธิกับไพ่สำหรับนี้ค่ะนะคะ ดึงดูดสิ่งที่ต้องการแล้วก็รอคอยนะคะ หรือว่าทำปล่อยใจให้ว่างๆ แล้วก็ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้าง สื่ออะไรกับทุกๆคน พลังงานของทุกๆคนในวันนี้ค่ะ เรามาดูกัน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เรื่องราวโชคดีการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่กำลังจะเข้ามาท้าทายคุณ สิ่งที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์ทำให้คุณได้ตื่นเต้นระทึกใจ มันจะมีอะไร อัปเดตกันค่ะ เร็วๆนี้นะคะ คุณกำลังได้เจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเรื่องอะไรคะ เรามาดูกัน 2 ดาบ คุณกำลังได้เจอกับเหตุการณ์อะไรในเร็วๆนี้ เดวิลนะคะ อัศวินเหรียญ เร็วๆนี้คุณกำลังได้เจอกับเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น สี่ไม้เท้า Four of Wands นะคะ บอกเลยว่าใบแรกตอบได้แห่งความเขาเรียกว่าความนิ่งนะคะ ความนิ่งความเงียบบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะทำให้เราได้มองเห็นหนทาง ทางออก เหตุผล ปัญหาต่างๆนานามากมาย อยู่กับปัจจุบันนะคะ ให้ทุกคนอยู่กับปัจจุบันนะตอนนี้ แน่นอนเรามีเป้าหมาย เรามีความฝัน เรามีสิ่งที่เราต้องทำในอนาคต แต่เราต้องอยู่กับปัจจุบัน โฟกัส ปัจจุบันที่เราจะต้องทำอะไรให้มันช้าลงสิ ปล่อยวางอะไรบางอย่างสิคิดทบทวนก่อนสิ มีเหตุและผลก่อน ควบคุมอารมณ์ไว้นะคะ ด้วยเหตุและผล ปรับจูนบางสิ่งบางอย่าง ความเป็นหยินหยางนะคะ ความเป็นหยินหยาง ความเป็นยูนิคอร์น หรือว่าสีสันแห่ง แห่งไอเดีย สีสันแห่งคำพูดนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องคุย ต้องติดต่อ ต้อง contact นะคะ กับผู้คนนะคะ อยู่กับปัจจุบันแต่โฟกัสกับเป้าหมายที่ทิ่มลงไปเหมือนดาบสองเล่มนี้นะคะ ที่ปักลงไปในพื้นดินนะคะ ด้วยความ หนักแน่นนะคะ แล้วก็จริงจังกับสิ่งที่เราทำนะคะ Devil ปีศาจนะคะ มันเป็นปีศาจแห่งบางสิ่งบางอย่างที่ ครอบงำ <laughs> นะคะ บางทีบางครั้งเรามีอารมณ์เรื่องของการหลุดนะคะ หลุดโฟกัส สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะคะ เสพติดบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในชีวิตของเรามากเกินไป มันทำให้เราไม่ดีนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นความสุขชั่วครั้งชั่วคราว หรือเป็นเสพติดทำให้เราได้เจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ ก็ ลองจินตนาการดูว่าอะไรที่มันสำคัญ อะไรที่เล่นๆ อะไรที่ ไม่ดีนะคะ ที่จะเข้ามานั่นเอง อาจจะมีอะไรที่ลบๆเข้ามากระทบให้เรารู้สึกแย่อีกแล้ว รู้สึกหน่วงอีกแล้ว รู้สึก ฉันอยากจะจัดการกับมันเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะคะ ปล่อยวางนะคะ ทางออกทุกสิ่งทุกอย่างมีอย่างแน่นอน เห็นไหมว่าอัศวินเหรียญ ช้าๆไปอย่างนิ่งๆแต่มั่นคง มีไฟนะคะ ถือลูกไฟอยู่ แล้วก็ถือเป้าหมายนะคะ ถือโน้ตอยู่นะคะ ถือไฟมีพลัง มีเป้าหมายอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็มีไฟ แล้วก็ไปอย่าง เรียบง่าย มั่นคงระยะยาว โฟกัสอะไรแบบไกลๆนะคะ แต่ก็โฟกัสในปัจจุบัน แล้วก็อยู่ในปัจจุบันเช่นกันนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ สวยงามจังเลย บางท่าน แน่นอนละนะคะ กำลังที่จะได้พบเจอกับอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการงานที่ไม่น่าเชื่อ เกิดเรื่องของการเฉลิมฉลอง การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงานที่ดีขึ้น โอกาสใหม่ๆที่ดีขึ้นและเข้ามานะคะ เรื่องของการเงินก็เช่นกัน มันกำลังมีความสุขเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้นะคะ จากที่เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยนะคะ หรือบางท่านกำลังที่จะ ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆกับตัวเองนะคะ ทำอะไรใหม่ๆกับตัวเอง จะหาอะไรดีคิดไป 1 2 3 ช่องทางทางออกของการงานการเงินจะเป็นยังไงดีนะคะ คิดแล้วต้องลงมือทำ เพราะถ้าไม่ลงมือทำเราก็คิดทำให้เรากลัวเราไม่กล้านะคะ เราก็จะอยู่แบบนั้น แต่ถ้าเรารู้สึกว่าคิดละลุยเลย นี่เห็นไหมคะว่ามีทั้งไฟมีทั้งเป้าหมายใช่ไหมคะ ลุยเลย แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องของการงานนะคะ สี่ไม้เท้าการงานการเงินนะคะ ที่เข้ามาพร้อมกันนั่นเองนะคะ ได้สู้เหนื่อยกับการงาน รอวันเวลาที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งละนะคะ ตัดจบกับความรักความสัมพันธ์มาอย่างหนักหน่วงละ เสียใจละ รอคอยเปิดโอกาส แล้วคุณจะได้ออกเดทกับคนรักคู่ชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ มีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ ที่มั่นคงในอนาคตและมั่นคงตอนนี้ ถ้าเราเริ่มทำแล้วก็ลงมือทำนะคะ จงฮึบพลังของตัวเองขึ้นมา อุปสรรคมีไว้ให้เราได้สลัดมันออกไป สลัดมันออกไป ฉันจะเป็นคนเก่งกว่าเดิมนะคะ เก่งกว่าเดิม สลัดปีศาจนี้ออกไปให้ได้นะคะ ในเมื่อปีศาจนี้มันอยู่ข้างหลังเรา ความคิดของเราอะไรลบๆ สิ่งอะไรลบๆ นั่นก็คือปีศาจนะคะ สลัดมันออกไป ดึงสติ ดึงอารมณ์ความรู้สึกเรากลับมานะคะ หยุดเล่นโซเชียลลงสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ หยุดไปเลยก็ได้ ลองวางมันลงซิ แล้วอยู่กับปัจจุบันกับเรา อ่านหนังสือซิ ทบทวนเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อยากที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่องของ สมมติว่าเราอยากที่จะมีความมั่งคั่งเรื่องของการเงิน เราก็ต้องศึกษาหาความรู้เรื่องของการเงินค่ะนะคะ รู้หนทางในเรื่องของการเงิน จะเอาเงินไปลงทุนอะไรทำอะไรดีนะคะ สลัดบางสิ่งบางอย่างที่มัน แย่ๆ ลบๆ แล้วก็ สลับขั้วเป็น โพสิทีฟ ทันทีนะคะ ฉันจะต้องจัดการความคิดความรู้สึกของตัวเองให้ได้ ระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายเช่นกันนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่ทำอะไรอยู่ที่เดิมๆนะคะ ไม่ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ มันก็จะส่งผลในเรื่องของสุขภาพร่างกายเช่นกัน มากๆเลย เพราะนั้นต้องฮึบขึ้นมาจำเป็นออกกำลังกาย จำเป็นที่จะต้องนอนในเวลา 4 ทุ่มนะคะ หรือเวลาไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องนอน แล้วก็นอนให้เต็มอิ่ม ดื่มน้ำให้มากกว่า 2 ลิตรนะคะ นั่นก็คือจะส่งผลให้ทั้งร่างกายเราขับเคลื่อนไปกับพลังใจเราด้วยเช่นกันนะคะ สำคัญมากๆคือ เรานอนทานอาหารที่มีคุณภาพ แล้วก็มีประโยชน์ เพื่อที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเช่นกันนะคะ มีความสุขและแฮปปี้ มีพลังงานแล้วก็ energy ดีๆนะคะ นี่คือสี่ไม้เท้า Four of Wands นะคะ มาปิดท้ายกับ แถวบนแถวแรกนะคะ ดูอีกค่ะว่าอะไรจะเข้ามาท้าทายคุณอีก 9 ไม้เท้า เหนื่อยหน่อยสู้หน่อยในเรื่องของงานค่ะ ถ้าสตาร์ทงานใหม่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆสู้หน่อยนะคะ หนักหน่อย แต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ อาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้คุณได้คิดมากคิดเยอะสำหรับบางท่านนะคะ ในเรื่องของภาระหน้าที่ที่ต้องแบกรับที่ต้องจัดการ บางสิ่งบางอย่างที่ทำอะไรเดิมๆบอกอย่างที่บอกไปค่ะ อาจจะคิดมากนะคะ กับอุปสรรคกับ toxic กับประเด็นบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง คิดมากคิดเหนื่อยจนเหนื่อยเลยกลายเป็นการปวดหัวปวดศีรษะนะคะ หรือว่าอาจจะทำให้เราสุขภาพจิตแย่ลงไป เพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีนะคะ เมื่อเรามีประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วในทุกๆเรื่องที่ผ่านมาก้าวไม้เท้า สู้ลุกขึ้นมาสู้ต่อไปนะคะ มันไม่มีอะไรที่ทำให้เราล้มและเรา แย่ไปทุกอย่างเราจะต้องลุกขึ้นมาให้ได้ 8 เหรียญคือการวางแผนให้ดีเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องของการงานจดจ่อความมั่นคงความขยันอดทนจะทำให้คุณเป็นคนที่มั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยนะคะ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ มี1งานแล้วนะคะงานหลักก็ต้องมีงานเสริมขึ้นมา อาจจะเป็นงานเสริมไอเดียนะคะ อย่างที่เคยแชร์เคยพูดไปนะคะ สมัยนี้งานเสริมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลองหาดูนะ ค่อยๆทำค่ะ แรกๆมันอาจจะยาก พอมันทำไปแล้วมันจะลื่นนะคะ มันจะไหล มันจะมีความสุขค่ะ มันจะหาหนทางง่าย แรกๆที่เราเริ่มอะค่ะ มันก็ยังหาหนทางไม่ได้หรอก ยากเหลือเกิน 7ถ้วย จะทำอะไรดี 1 2 3 4 5 6 7 ทั้งคิดทั้งฝันทั้งรอคอยนะคะ ลุยเถอะค่ะ ลุยเลยนะคะ ถ้า สิ่งนั้นมันทำให้เราเติบโตในวันข้างหน้า มีเงินใช้แล้วก็โฟลว์มากขึ้น The Tower ค่ะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างกะทันหัน บางสิ่งบางอย่างที่ล่มอย่างกะทันหัน บางอย่างที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้น นี่คือ The Tower ความร้อนแรงร้อนใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ลดเรื่องอารมณ์บางสิ่งบางอย่างลง หรือใครเข้ามากระทบจิตใจของคุณ แล้วก็ขอให้ปล่อยวางแล้วก็ยอมรับกับสิ่งนั้น เราไม่สามารถควบคุมและจัดการอะไรได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คิดไว้บอกเลยว่ามันไม่เป็นดั่งใจหวัง เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นมากๆ เพราะว่าจะมีเหตุการณ์เข้ามาท้าทายให้คุณรู้สึกว่า ฉันจะทำยังไงกับมันดีนะ ฉันจะจัดการยังไงดีนะคะ ขอให้จัดการกับตัวเราเอง แล้วก็อารมณ์ความรู้สึกของเราเป็นที่ตั้ง มีใครบางคนนะคะ ดูคุณอยู่นะคะ แล้วก็สนใจคุณมากๆนะคะ แต่ยังไม่กล้าทำอะไรนะคะ บางท่านอาจจะมีใครเข้ามาพูดในสิ่งไม่ดีสิ่งแย่ ไม่ต้องกังวลค่ะนะคะ ปล่อยไปเหอะนะคะ จงทำบุญทำทานเป็นผู้ให้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ เปลี่ยนพลังงาน energy ของตัวเราเอง ปล่อยวางนะคะ ทำบุญทำทานกับสิ่งที่รู้สึกว่ากับผู้คนกับเด็กเล็กนะคะ แบบนี้จะช่วยให้คุณมีจิตใจที่สงบ แล้วก็มีความสุขมากขึ้น เหมือนกับว่าเป็นผู้ให้ที่ ให้แล้วไม่หวังผลตอบแทนอะไรนะคะ แบบนั้น บางท่านอยากให้ใครมาหยิบยืมเงินนะคะ เรื่องราวของการเงินเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยนะคะ บางสิ่งอาจจะรู้สึกว่า ทำบุญคนแล้วไม่ขึ้นนะคะ ดูว่าอย่าให้ใครมาวุ่นวายกับเงินของเรานะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นการให้ ทำทานหรือว่าทำบุญโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรนะคะ เพราะคุณอาจจะทำบุญคนไม่ขึ้นนะคะ ราชินีดาบนะคะ 9 ดาบนะคะ ปิดท้ายด้วย 1 เหรียญ โอ้โห 1 เหรียญค่ะ แล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้สิ่งที่คุณคิดไว้ สิ่งที่คุณวาดฝันไว้ ความกังวลในใจนะคะ ถ้า รู้แล้วว่าสิ่งที่ผ่านมาเราจะต้องทำยังไง เมื่อสู้แล้วอย่างหนักหน่วงแล้ว วางแผนให้ดีนะคะ แล้วก็นึกถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการไว้ หาพลังใจ หา passion ดีๆ ที่คุณต้องการและรอคอย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า เตรียมรับมือกับมันไว้เสมอนะคะ ด้วยเหตุและผลทั้งหมดนะคะ บางอย่างจะต้องปล่อยวางให้มากๆ เพราะมันมีเรื่องของการนอนไม่หลับนะคะ ความเครียด ความกังวลในใจ หรือว่าความเซนซิทีฟ ความอ่อนไหวบางสิ่งบางอย่างนะคะ 1 เหรียญได้มาเรื่องของโอกาสโชคทองสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น The Wheel of Fortune โชคชะตาพลิกผันให้คุณได้เป็นคนที่มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ อย่างที่บอกไปว่าจะคิดอะไรจะทำอะไรเริ่มเลยนะคะ ตัดสินใจลงมือทำกับปัจจุบันเริ่มในสิ่งที่ต้องการสลัดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีออกไป หาหนทางที่ทำให้คุณได้ก้าวหน้าสู่เรื่องของการงานและก็การเงินที่จะประสบความสำเร็จนะคะ พบเจอคู่ชีวิตที่ดี มีประสบการณ์เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอ แม้ว่ามันจะยากนะคะ 10ไม้เท้ามันยากเหลือเกิน ยากเพราะความคิดของเราด้วย แต่ถ้าเราวางแผนดีๆ จัดอะไรบางสิ่งบางอย่างดีๆ เราสู้ได้ เราลุยได้ เพราะมันมีโอกาสที่ ทำให้เราจะต้อง สะดุดกับมัน ท้อกับมัน เหนื่อยกับมันนะคะ แต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนไปด้วยความคิดแล้วก็พลังงานของตัวเราเองด้วยเช่นกันนะคะ บางท่านอาจจะ ระวังพบเจอความจริงกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็น คนที่ระวังเรื่องคนไม่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ สแกมเมอร์หรือว่าคนไม่ดีตอนนี้มีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะ หลอกกันซึ่งหน้าก็มีนะคะ ต้องระวังให้มากๆนะคะ คิดทบทวนให้ดีใช้เหตุและผลให้มากๆนะคะ คุณกำลังมีโชค คุณกำลังมีโอกาสทอง คุณกำลังมีโอกาสที่จะได้งานได้เงิน ได้โชคลาภได้การ offer ได้โบนัสนะคะ โชคชะตาที่กำลัง พลิกเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าคุณทำวันนี้คุณวางแผนนะวันนี้คุณลุยนะวันนี้ เริ่มต้นที่จะทำอะไร เริ่มเลยลุยเลยค่ะ เพราะงานงานนั้นมันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ไม่เปลี่ยนชีวิตของคุณไปเลยทันที แต่มันจะมีช่องทางหนทางที่มันจะก้าวหน้าและเปลี่ยนไปอีก มันไม่มีอะไรที่อยู่คงเดิม นานๆ มันจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปเสมอค่ะ แต่ละปีนะคะ สมมติว่าเราทำงานบางที่รู้สึกว่าเต็มอิ่มกับมาละ 4-5 ปี 10 ปีหรือว่า 3 ปีหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอิ่มตัวกับงานงานนั้นเมื่อไหร่นะคะ สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยน มันจะมีโชคชะตาให้คุณได้เปลี่ยนในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินไปแบบที่ไม่เคยได้รู้สึกและสัมผัสมาก่อนนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าตอนนี้เริ่มแบบมีงานจ็อบหลายงานแล้ว แต่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อเหลือเกินนะคะ รู้สึกว่าทำแล้วก็ยังไม่มีเงินเก็บยังไม่มีเงินได้ แต่คิดใหม่ทำใหม่ค่ะ สู้หนักหน่อยกับตัวเองทุกวัน แล้วคุณจะมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือหลั่งไหล มีเงินและมีความมั่นคงมั่งคั่งในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ บางท่านอาจจะเอาเงินไปลงทุนอะไรกับบางสิ่งบางอย่าง มีผลกำไรในอนาคตในระยะยาวนะคะ อย่าลืมเอาเงินไปต่อยอดกับบางสิ่งบางอย่างที่ได้มาด้วยกำไรแบบมั่งคั่งนะคะ อย่าเอาเงินไปต่อยอดอะไรที่แบบ เสี่ยง เยอะหรือว่าอะไรที่แบบไม่ได้แบบนั้นนะคะ ก็อาจจะไปลงทุนกับแบงก์กับธนาคารแบบนี้ก็ได้ก็ลองปรึกษาดูนะคะ นี่คือเรื่องราวนะคะที่กำลังจะเข้ามาหาทุกๆคนเร็วนี้นะคะ พบเจอคนที่ใช่ด้วยนะคะ โชคชะตา พลิกเปลี่ยนให้คุณได้ connection เชื่อมโยงกับคนรักคนที่ใช่นะคะ คนคนนี้คุณอาจจะรู้สึก ถึงนะคะ หรือว่าฝันถึงก่อนนะคะ ที่จะได้พบเจอกับเขา รู้สึกทรายบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง รู้สึกรอคอยเขาคนนั้นเหลือเกิน และเขาคนนั้นก็รอคอยคุณเช่นกันนะคะ การพบเจอกันเป็นเรื่องราวที่ไม่ทันได้ตั้งตัวเกิดขึ้น มันจะเป็นเหมือนกับว่าโอกาสและก็ความโชคดี พอได้คุณได้พบเจอกับคนคนนี้ คุณจะรู้สึกว่าโชคดีมากๆ และก็อบอุ่นมากๆที่จะได้เจอเขานะคะ อีกหนึ่งอย่างคือถ้าใครมีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่นะคะ จะมีใครเข้ามาสามารถที่จะดู support คุณได้นะคะ เข้ามาอาจจะให้ช่วยเหลือนะคะ ในด้านของการเงินด้วยเช่นกันนะคะ ก็ลองคุยกับคนนั้นดูนะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลมากๆ ต้องใช้เหตุผลในการคุยกับเขานะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ บางท่านอาจจะได้รับเงินก้อนอะไรบางอย่างในเร็วๆนี้นะคะ ได้รับเงินจากที่ดิว พูดคุยกับใครไว้ ได้รับโอกาสบางสิ่งบางอย่างจากใครไว้นะคะ บางท่านได้รับการ offer อะไรของขวัญบางสิ่งบางอย่างจากบุคคลรอบข้างนะคะ หรือว่าได้รับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ ของขวัญจากคนรักคู่รักนั่นเองที่กำลังมาหาคุณนะคะ ได้พบเจอออกเดทกับคนที่ใช่ถูกใจนะคะ บางท่านได้ มีใคร offer งานใหม่ให้นะคะ งานนี้ทำให้คุณได้ก้าวกระโดดไปสู่ รู้จักกับ connection ใหม่ๆ คนใหม่ๆค่ะ ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่สังคมใหม่ทำให้คุณมีความสุข แต่มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่จะต้องปรับตัวแล้วก็เรียนรู้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ปรับตัวเรียนรู้ไปก่อนนะคะ บางอย่างอย่างที่บอกมีอะไรที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึก เป็นกังวลและท้าทายมากแน่นอนนะคะ แต่ก็ต้อง balance นะคะ การนอนหลับของตัวเอง ความคิดมากคิดเยอะความกังวลนะ ให้ดี balance สุขภาพนะคะ มาค่ะ เรามาดูอีกไพ่สำรับนี้อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนอีกนะคะ โชคชะตาพลิกผันขนาดนี้แล้วนะคะ Man Happiness ค่ะ ความสุขกำลังจะเข้ามานะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเข้ามา เวลความมั่งคั่ง การเงินเรื่องของ career ค่ะ การเงินการงานนะคะ ที่จะทำชีวิต คุณให้เปลี่ยนไปนะคะ บางท่านเจอหนุ่มอายุมากกว่าเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ support นะคะ เรื่องของการเงินในช่วงนี้นะคะ บางท่านดีลกับคนที่เขา มีอายุเท่ากันไล่เลี่ยกันนะคะ แต่มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ ถ้าเจอแล้วเรียนรู้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความสัมพันธ์นะคะ บางท่านความจริงกำลังจะเปิดเผยค่ะ เป็นความจริงที่คุณรู้สึกว่าเอะใจมานานแล้วนะคะ คนคนนั้นอาจจะ เปิดเผยตัวจริงตัวตนอะไรบางสิ่งบางอย่างของเขา หรือว่าคำพูดบางสิ่งบางอย่างเข้ามา สารภาพเข้ามาพูดความในใจอะไรกับคุณ หรือว่าความจริงที่ เป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ได้ มีทั้งดีและก็ไม่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะคะ บางอย่างคุณอาจจะมีสัญญาณทรายที่รู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรนะคะ Money Pass ค่ะ เงิน อยู่ตามทางไปหมดเลยเห็นไหม Money รอให้คุณตามหามันอยู่ ถ้าคุณตามหามันสร้างงานแล้วคุณจะมีเงินแบบมั่งคั่งในอนาคตอย่างแน่นอน สุขภาพก็ดี นะคะ ความมั่งคั่งนี่นิยามได้ทั้งมั่งคั่งทางการเงิน มั่งคั่งทางการงาน เวลา มั่งคั่งเรื่องของเวลา มั่งคั่งเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณอยากที่จะเป็นอะไร คุณอยากเป็นแบบไหน มีชีวิตแบบไหนนะคะ มีสุขภาพแบบไหน มีการเงินการงานแบบไหน คุณสร้างด้วยตัวเองนะตั้งแต่วันนี้เลย และผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้น คืออนาคตที่กำลังจะเข้ามานี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นสู้ต่อไปค่ะทุกคน แล้วก็ลุยค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยสำคัญมากๆ ขอคำตอบหน่อยค่ะ Opportunity เปิดโอกาส ให้ชีวิตของคุณได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ท้าทายสิ่งใหม่ๆ ผลลัพธ์ใหม่ๆ จะทำให้คุณเห็นหนทางใหม่ๆในชีวิตประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักเช่นกันนะคะ คุณพร้อมแล้ว you are ready ค่ะ คุณพร้อมที่จะเจอสิ่งที่ดีแล้ว พร้อมที่จะประสบความสำเร็จ พร้อมที่จะเป็นคนมั่งคั่งในทุกๆเรื่องนะคะ ทุกๆเรื่องในชีวิตเลยทีเดียว นิยามความมั่งคั่งของตัวเองได้แล้ว helpful people นะคะ บางท่านอาจจะได้ช่วยเหลือกับผู้คนนะคะ ได้ทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้คน การ support ผู้คน หรือว่ามีใครบางคนเข้ามา support ดูแลคุณ หรือบางท่านอาจจะได้เปลี่ยนงานเปลี่ยนสายอาชีพไปเลยทีเดียวนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ความจิตใจดี บางทีเราจิตใจดีกับบางสิ่งบางอย่างได้ แต่บางอย่างเราไม่ควรจิตใจดีนะคะ ถ้าใครกำลังรู้สึกว่าลังเลตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มีเส้นขนาน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสิ่งที่ดีรอเราอยู่ แล้วก็ดีกว่ารอเราอยู่ด้วย เพราะนั้นจงเชื่อมั่นเชื่อใจตัวเองนะคะ ว่าคุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีกว่าอย่างแน่นอนเลย Success ค่ะ นี่คือสิ่งที่ต้องการ การประสบความสำเร็จนะคะ Happy ความสุขในทุกๆด้านทุกๆเรื่อง คุณจะได้กระโดดโลดเต้นกับสิ่งที่คุณรอคอย แน่นอนค่ะ ในเร็วๆนี้บอกเลยว่าบางท่านกำลังลุยกับงาน แล้วก็เงินกับตัวเองสุดๆ แล้วคุณจะได้งานได้เงินมาอย่างที่ตัวเองต้องการแล้วก็รอคอยนะคะ บางท่านกำลังสู้ละลุยแล้วค่ะคุณหมอคะนะคะ ลุยต่อไปเลยค่ะ เพราะคุณจะประสบความสำเร็จแบบมั่งคั่งอย่างที่คุณรอคอยแน่นอน เงินมันจะไปไหนเสียถ้าเราขยันนะวันนี้ ถ้าเราไม่ขยันสิเราจะไม่มีเงินทองใช้นะคะ เราจะเป็นคนที่ จะทำยังไงดีติดแบบเดิมอีกแล้วโชคชะตาพลิกผัน ถ้าคุณเริ่มนะวันนี้บอกเลยค่ะ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนจากคนไม่มีเงิน ไม่มีทรัพย์สินอะไร คุณจะเริ่มมี เริ่มหาได้ เริ่มเข้ามานะคะ ขอให้ทุกคนวันนี้อย่ายอมแพ้นะคะ สู้กับความคิด ความรู้สึกของตัวเอง สู้กับสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่ากำลังต้านบางสิ่งบางอย่างกับตัวเราเอง สำคัญมากๆเลย ลุยค่ะ ลงมือทำแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์และการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ